สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน วันนี้พบกับเราที่ช่องรวมแนวทางหวยเด็ดๆ ช่องที่จะพาทุกท่านไปเกาะติดข่าวสารเกี่ยวกับเลขเด็ดเลขดังทั้งหลาย ทั้งในประเทศและนอกประเทศ โดยวันนี้เราจะมาแนะนำแนวทางเลขเด็ดกันนะครับ และแนวทางที่จะนำเสนอในวันนี้เป็นแนวทางของหวยพม่า 3D ที่จะมาทุกวันที่ 1 และวันที่ 16 ของทุกๆ เดือนนะครับ และในวันนี้จะมีเลขเด็ดตัวไหนบ้าง ไปวิเคราะห์กันได้เลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ตามที่เราเกริ่นไปเลยครับ ว่าจะมาแนะนำแนวทางเลขเด็ดอย่างหวยพม่า 3D หลายคนเองอาจจะรู้จักอยู่แล้ว และหลายคนเองก็อาจจะยังไม่รู้จัก โดยขออธิบายคร่าวๆสำหรับหวยพม่า 3D นะครับ โดยหวยพม่า 3D นั้นใน 1 เดือนจะออกรางวัลอยู่ 2 ครั้งนั่นก็คือวันที่ 1 และวันที่ 16 ของทุกเดือน โดยจะอ้างอิงผลจากเลขท้าย 3 ตัวของรางวัลที่ 1 จากผลของสลากกินแบ่งรัฐบาลของบ้านเรา หรือก็คือเป็นผลเดียวกันกับคอหวยบ้านเราเรียกว่าเลข 3 ตัวบน โดยแนวทางของหวยพม่า 3D ประจำงวดวันที่ 1 เดือนธันวาคมมีดังนี้ครับ เลขเด่นหลักจะมี 2 ตัวได้แก่เลข 5 และเลข 8 โดยมีเลข 2 ตัวเต็งที่น่าสนใจก็คือ 51 53 56 59 82 83 84 และ 85 และมีตัวเน้น 3 ตัวตรงอยู่ 2 ชุดได้แก่ 519 และ 825 ครับ และทั้งหมดนี้คือแนวทางเลขเด็ดของหวยพม่า 3D ประจำงวดวันที่ 1 เดือนธันวาคมที่กำลังจะถึงนี้ครับ ถ้าหากใครสนใจก็สามารถนำแนวทางนี้ไปเสี่ยงโชคกันได้เลยนะครับ ทางนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจและวิจารณญาณของทุกท่านในการเลือกเสี่ยงโชคด้วยนะครับ ขอให้มีสติติดอยู่กับตัวและสตางค์ติดอยู่กับกระเป๋าเสมอ ส่วนในวันนี้ทางพวกเราทีมงานรวมแนวทางหวยเด็ดๆก็ขอตัวลาไปก่อนครับ และอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราโดยการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางหวยเด็ดๆในครั้งต่อไป วันนี้ถึงเวลาขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันในครั้งถัดไปนะครับ